ในวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะมีอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นสกิน Legendary ของ Dragon Cookie แก้วมังกรและ Dragon Cookie สับปะรดนะคะ ซึ่งเป็นสกิน Legendary ทั้ง 2 ตัวที่เข้ามาพร้อมกันนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นการผลาญทรัพยากรที่สูงมากๆเลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะสุ่มตัวไหนดี มีให้เลือกทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ แล้วลูกบาศก์แค่นี้กับสกิน Legendary ทั้ง 2 ตัวจะรอดไหมคุณผู้ชมก็ส่งกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากสุ่มดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรกันก่อนนะคะ 2 ตัว ไม่น่าได้นะคะ น่าจะเป็นตู้แบบอุ๊ยมี 3 ตัว มาเป็นเกรดอะไร ไม่ต้องลุ้นนะคะ เกลือ รอบแรก เอื้อ นี่ โอ้โห ไม่ได้ แม้แต่ดาวม่วงนะคุณผู้ชม สกิน epic ก็ไม่ออกนะคะ มาอีกสุ่มฟรีสุดท้าย มา รอบนี้มา 3 จะเป็น Legendary ตั้งแต่ roll 2เลยไหมคุณผู้ชม อุ๊ย มีไฟ มีไฟ มา ขอ หยิบมา เลิศ นี่ roll 2มาแล้ว ยิง แคทเธอรีน นี่ เอื้อ สกิน Legendary มาตั้งแต่ roll ที่2นะคุณผู้ชม อุ้ย ไม่เคยสุ่มได้ขนาดนี้มาก่อน แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวอื่นก็เจ็บนะ มา เป็นตัวอะไร จะเป็นตัวหน้าตู้ไหม ฟรึง อะไร จะไม่หยุดจนกว่าโลกนี้จะลุกเป็นไฟ ชัดเจนแล้วนะคะ นี่ อ้าว วัด เธอมาทำไม ห่วย โอ้ยเนาะ เป็น Legendary ก็จริง แต่ไม่ใช่ตัวแก้วมังกรแล้ว Dialogue มันก็เหมือนนี่ โอ้ยเนาะ คุณผู้ชม มันแกงเราอะ อันนี้ไม่ต้องสืบนะคะ เกลือ เมื่อกี้อุตส่าห์มาแล้วว่า แต่ว่ามันเป็นตัวอื่น แรงมาก นานๆจะสุ่มได้ Legendary นะ แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่ไหว ดาวจุกๆ สงสัยน่าจะได้แลกแล้วล่ะคุณผู้ชม มาโรที่ 5 นะคะ ตัวเดียวไม่ต้องลุ้นนะคะ มาตัวที่2ชูครีม ตัวที่3ตัวที่4สิโซดาและสเก็ตบอร์ดนะคะ โอ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะตัวเนี้ยมันออกทูดอะคีอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เกลือ แต่โหลทองนี่มาบ่อยนะ ขอโหลเขียวอีกรอบได้ไหมคะ อ่ะเกลือยาวๆเลยอ่ะ ดาวนี่คือตอนแรกครบแล้วนะ 3ตัว ขอ แบบเมื่อกี้ ไฟติดไฟติด Legendary มาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยไม่อุ้ม ห่วย แต่อย่างน้อยการันตี super epic นะคะจะเป็น skin อะไร มา น้องมาเบิล ก็ยังดียังได้ใช้อยู่นะคะ ใส่ ตู้น้องยังอยู่อยู่เลยนะเนี่ยน้องมาเบิล มาสุ่มต่อ รอบนี้ไม่ต้องสืบนะคะไม่ได้ skin อะไร โอ้น้องทัฟเฟิล ทัฟเฟิลตัวเดียวเลยที่เป็น epic เนาะ รอบนี้ไม่ต้องสืบเลยเกลือ กาหาร อาจจะเป็นตัวอะไรสีม่วงด้วยโอ๊ยขยันมานะเนี่ยอีพิงช็อกโก้น่ะ ห่วยจะหมดแล้ว สงสัยได้แลกหน้าตู้แน่เลยมาลุ้นกัน มาเอาไฟไม่ติดไม่ต้องลุ้นนะคะ ถ้าไฟไม่ติดก็คือหมดสิทธิ์นะคุณผู้ชมมันไม่ต้องลุ้นเลย อันนี้จะเป็น rare นะคะแม้แต่ super epic ก็ไม่ออก roll ต่อไป โอ้ยตัวเดียวเนาะ อันนี้เกลือตัดเลย นั่นไง อันนี้คือ common ล้วนนะคะ ไม่ต้องลุ้นเลย นี่ดาว400แล้วนะเนี่ย รอบนี้3ตัว จะมีไฟขึ้นไหม ต้องมีไฟขึ้นนะไม่มีก็อดไป หมาป่า น้องชื่ออะไรลืมแล้วน้องพุดดิ้ง นักกล้ามมา2ตัวติดเลย จะหมดแล้วเด้อ อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะ มาสมุนไพรนินจาสเก็ตบอร์ด อู้รอบนี้ super epic เป็นอะกีวีมาทำไมคะ กีวีมี skin จักรยานอยู่แล้วว่าไม่อยากอู้อันนี้ดีอันนี้ดี เฮ้ยแต่ว่ามี skin อันนั้นอยู่แล้วอะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องลุ้น มา นี่น้องไม้ขีดไฟ น้องเก่าลัด เหลือแค่โรเดียวนะคุณผู้ชม ก็ ให้มันจบเถอะที่โรนี้ มาลุ้นกันโรสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม ไฟติด มันต้องอย่างนี้ Legendary ขึ้นไหม มาไหม มามารอบที่สอง ไม่เอาพูดอัคคีนะ ยิง นี่ ขอให้เป็นดราก้อนคุกกี้ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แก้วมังกรเอ้ยตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่ายังไม่มี อีดอกบัวมีแล้ว มา ตัวอะไรตัวอะไร มา ขอเคยได้ยินเสียงเพลงแห่งชัยชนะไหมเสียงเพลงแห่งฉันยังไงล่ะ มาหน้าตู้แล้วดีใจ เลิศ นี่มาแล้ว โอ้ยสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะคุณผู้ชม ใส่สิคะ นี่ skin สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดู skin ของ Dragon Cookie แก้วมังกรกันชัดๆนะคะ นี่ก็จะเป็น skin Dragon Cookie แก้วมังกรระดับ Legendary นะคะซึ่งเพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยเนาะเรามาอ่านประวัติกันดีกว่านะคะ อุ้ยยังไม่มีล็อบบี้อ่ะเสียดายจัง skin เพชรก็ยังไม่มานะ มังกรแดงที่ตื่นที่ลงมายังพื้นโลกร้อนแห่งเปลวเพลิงแห่งชัยชนะที่ส่องสว่าง ให้กับสนามรบอันมืดมนไปด้วยความพ่ายแพ้เพียงแค่กระพือปีกก็สามารถแผดเผา ดวงตาที่เคยครอบคลุมแผ่นฟ้าได้แล้ว ไม่มีคุกกี้ตัวไหนที่ชื่นชมรูปงามสีทองที่ปรากฏเจิดจ้าเหล่าคุกกี้จงมารวมตัวกันอยู่ภายใต้เปลวเพลิงและบุกไปข้างหน้านี่ก็เป็น skin ของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรนะคะเป็น skin ที่เท่มากเลย แอบเหมือนแคปไซซินนะเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้ skin ใหม่ของน้องดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรกันนะคะดูว่าจะเป็นยังไง skin เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีเป็น แก้วมังกรทองนะคะนี่ แล้วเปลวเพลิงก็เป็นสีแดงด้วยนะ สวยเลิศ นี่สวยมาก ผู้ชม ของมันต้องมีนะ แต่ว่าไม่มี candy เสียดายไม่เห็นเอฟเฟกต์นะคะ candy ไม่ได้ทำไปทำให้น้องดราก้อนคุกกี้สับปะรดนะคะ มา ยังไงต่อ skin เพชรก็ยังไม่มานะคะเสียดายแต่ skin น้องสวยมาก skin น้องดราก้อน มา อู้ตอนแปลงร่างสวยเลยแต่กรอบสีทอง มา นี่ นะคะ ปิว เอื้อไม่ได้ คืออันนี้มันไม่น่าจะได้ระดับ diamond อยู่แล้วนะคะเพราะว่า diamond ต้องมี candy อย่างน้อยเลเวล1นะคะก็มาเล่นให้ดูขำๆก่อนนะคะเป็นการ preview เป็นการรีวิว skin นะคะ skin ยังไง นี่ มาแล้ว นี่ skin เท่มากเลยอะชอบ ถูกใจแม่หลายรอบนี้ ปาไป นี่ ว้าย เสียวเหลือเกินนี้ตรงเมื่อกี้นี้ อีตรงนี้ชอบชนน่ะ เฮ้ยขอบคุณเพชรที่ช่วย save ชีวิตไว้ ใช้ skill อย่างยาวนะคะ มาต่อskin ระดับ Legendary ของ Dragon Cookie แก้วมังกรนะคะนี่ คุ้มค่ามากๆที่จะมีนะคะคุณผู้ชม สวยอลังการใช้งานได้จริงนะคะ ใกล้จะจบด่านแล้วนะคุณผู้ชม ใช้ skill สุดท้ายให้ดูหน่อยนี่ เป็นยังไงมา skill สุดท้ายลำเพลงดาบ มา โอเค และนี่ก็คือรีวิว skin ของน้อง Dragon Cookie แก้วมังกรนะคะส่วน Dragon Cookie สับปะรดเดี๋ยวจะมีคลิปตามหลังมาอีกทีนะคะซึ่งจะไม่ได้สุ่มแล้วเนาะเพราะว่า ดาวไม่ใช่ดาวลูกกวาดลูกบาศก์หมดเกลี้ยงเลยกับไอตัวนี้นะคะรอบแรกมาซะดีใจเลยนึกว่า จะเป็นตัวนี้สรุปพูดอัคคีมาเฉยนะคะก็ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะแล้ว ขอให้ทุกคนสุ่มได้นะคะในเช้านี้เนาะขอให้ทุกคนสุ่มได้ skin น้องดราก้อนนะคะไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็ ออกทั้ง2ตัวไปเลยนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ